ไม่รวมในเรื่องของ การทำแก้มลิงในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกในเรื่องของการทำเกษตรที่สาคุ้มครองท่านวิทยากรหรือว่าปราชญ์ชุมชนด้านอาชีพหรือวิทยากรสัมมาชีพชุมชน หนทางหนึ่งที่ทำให้พี่น้องในชุมชน ได้เรียนรู้และสร้างอาชีพสร้างคุณภาพชีวิตของพี่น้อง
หัวหน้าพูดไปแล้วใครจะเป็นคนพูดในเรื่องของสามัคคีชุมชนใครจะไปที่ไหนอย่างไร นะคะจุดหนึ่งวิทยากรคนหนึ่งจะมีลูกน้อง20คนน่ะกี่คนที่มาอยู่กับเราต่อไปนะคะแผนที่ให้แต่ละท่านอยู่ในมือท่านแล้วแต่มีหลายๆบ้านคิดว่าทำไม่ได้เป็นแผนนี้เป็นแผนที่เราทำมาระยะเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้น5บ้านที่เหลือท่านจะต้องเขียนแผนว่าท่านจะทำวันที่เท่าไหร่สิ่งเมื่อกี้ทั้งหมดนะคะท่านจะต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้5นะคะบ้านหนองบัวน้อยตำบลโพนทองวันที่26หมู่2ตำบลกลางเมืองนิ่ม ที่เหลือให้แต่ละหมู่บ้านมาตรงนี้นะคะเขียนแผนออกมา ถ้าเราเขียนแผนไปแล้วพัฒนากรไม่ว่างติดโน่นนี่นั่นไม่สามารถไปร่วมกับท่านได้นะ บ้านโนนตูมค่ะอาชีพอะไรคะ
เลี้ยงปลา
จากเงิน16,000นี่ป่ะคะ
เลี้ยงผ้าเขียว
ด้วยผ้าเขียวใช่ไหม
ในหลวงรัชกาลที่10พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สู่พี่น้องประชาชนของเราได้ สำเร็จในด้านการสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปทุกท่านจงประสบความสำเร็จแล้วก็ต่อด้วย
เฮ้ยแต่การเรียกสายเอาเที่ยวกับเครื่องมา ไปเลย
แล้วหมดแล้วแล้วเห็นติดไหม ใส่นี่อยู่เอามาใส่หน้า
คุณสำราญบ่ครับนี่
เอาฝากครับ
พูดถึงสัมมาชีพชุมชนนี่ เดิมทีชุมชนก็จะมีทุนเรียกว่าทุนทางสังคมก็อยู่ ก็คือมีทุนทางด้านองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น มีทุนด้านทักษะการทำอาชีพทำหัตถกรรมต่างๆ การปลูกพืชปลูกผักปลอดสารพิษทำการเลี้ยงสัตว์ โดยผ่านกระบวนการปราชญ์ ชุมชนด้านอาชีพหรือว่าวิทยากรสัมมาชีพชุมชนไปให้ความรู้ ในสิ่งที่เขาทำสำเร็จเรียกว่ากลยุทธ์ชาวบ้านสอนชาวบ้าน ทุนที่ให้ไปรัฐบาลให้ไปเป็นทุน เริ่มต้นในเชิงทุนเม็ดเงิน ไปบวกกับทุนทางสังคมที่เขามีอยู่คือภูมิปัญญาท้องถิ่น ก็จะแปลงมาเป็นทุนทางเศรษฐกิจ ที่จะหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มอาชีพของสัมมาชีพชุมชนต่อไป กลุ่มอาชีพที่ประสบความสำเร็จในพื้นเมืองก็คือ เช่นกลุ่มทำอาชีพทอผ้า เช่นกลุ่มอาชีพทอผ้าตำบลภูปอ ทอผ้าลายยางกล้วยอย่างนี้ครับ แล้วก็กลุ่มอาชีพปลูกผักปลอดสารพิษ ในเขตพื้นที่ตำบล ห้วยโพตำบล ลำพานแล้วก็หลายๆตำบล แล้วก็กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังของพี่น้องตำบลลำคลอง หรือกลุ่มแปรรูป ผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาในเขตพี่น้องตำบลลำคลองตำบล ลำปาวตำบลลำพานเหล่านี้หลายๆหมู่บ้านซึ่งเป็นอาชีพที่พี่น้องต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ผลิตขึ้นมาแล้วก็ได้กินได้ใช้ลดรายจ่ายนำไปสู่การขายเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งขายดิบขายดีครับพี่น้องจะมีรายได้ที่จะ เพิ่มขึ้นผ่านเกณฑ์จปทสำหรับพลเรือนที่ตกเกณฑ์จปทพลเรือนที่ผ่านเกณฑ์อยู่แล้วก็มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับท่านครับ